นี่ครับมาดูการออกตัวนะ ถ้าเรากดออโต้โฮมไว้นะครับนี่ตอนนี้ผมอยู่ที่เกียร์ R นะ นี่ครับก็เสียงเกียร์นิ่มมากนะดู นี่ครับ ก็เข้าเกียร์ง่ายนะพับปุ่มพับเปิดกระจกนะ นี่ครับเก็บกระจกเป็นไฟฟ้านะครับ แต่ไม่ใช่ออโต้นะ ในส่วนของฟิล์มหน้านะของผม 60 นะครับ รอบคันก็ 80 นะ
สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาชม IsuzuMU-X นะครับ จะมาดูพามาดูกันว่าการ ถ้าเรากดเบรกออโต้โฮมไว้นะเราจะออกตัวเราจะ ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาลองทำในคลิปนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เพราะว่าเราปล่อยเท้าออกจากเบรกนะรถก็จะยังไม่เคลื่อนที่นะครับ จนกว่าเราจะเอาเท้าไปแตะที่คันเร่งนะครับ แตะเบาๆนะเดี๋ยวรถจะเคลื่อนที่เองนะครับสำหรับใครที่สตาร์ทแล้วกดตัวเบรกออโต้โฮมเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมในคลิปนี้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไป ดูกันเลย
นี่ครับมาดูการออกตัวนะ ถ้าเรากดออโต้โฮมไว้นะครับนี่ตอนนี้ผมอยู่ที่เกียร์ R นะ นี่ครับก็เสียงเกียร์นิ่มมากนะดู นี่ครับ ก็เข้าเกียร์ง่ายนะ นี่ผมยังไม่ได้กดปุ่มตัว stop and go นะครับนี่ ดูไฟบริเวณ นี่ ยังไม่มีขึ้นนะมันจะขึ้นตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู นี่ครับขึ้นแล้ว นี่กดปิดไว้ นี่เปิดกระจกออก นี่ครับ พับปุ่มพับเปิดกระจกนะ นี่ครับเก็บกระจกเป็นไฟฟ้านะครับ แต่ไม่ใช่ออโต้นะ นี่ สวยหรูมาก นี่ครับภายในโอเคครับ นี่ถ้าเรากดออโต้โฮมอยู่นะเดี๋ยวเราจะออกตัวนะเราปล่อยเบรกออกรถยังไม่ออกนะครับ นี่เอาเท้าออกจากเบรกไม่ได้เหยียบเบรกนะ เอาเท้าออกแล้ว นี่รถก็อยู่เกียร์ D นะครับนี่ก็ไม่ไปนะเราต้องแตะคันเร่งเบาๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองแตะให้ดู ไม่ต้องแตะแรงนะครับ แค่นี้ครับรถก็เคลื่อนที่แล้ว ง่ายมากครับสำหรับการใช้งานออโต้โฮมนะ นี่ครับบอกว่าแล้ว ควบคุมมือเดียวได้สบายเลยนี่ครับ สวยงามนะสวยหรูมากเลยครับสำหรับภายในของเจ้า MU-X นะครับ นี่ผมว่ามันควบคุมง่ายนะนี่ดูขับมือเดียวได้ เห็นไหมครับเสียงเครื่องยนต์ก็เข้ามาพอสมควรนะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับนี่ ครับ พวงมาลัยนะปล่อยแล้วเนี่ยความเร็วอยู่ที่ประมาณ 40 นะครับก็ถือว่านิ่งอยู่นะ แต่ผมว่ามันจะออกกิน ก็แล้วแต่พื้นถนนนะว่าเขาจะปรับไปทางซ้ายหรือทางขวานะพื้นเอียงไปทางอันนี้เอียงไปทางซ้ายนะถนนดู มันก็นิ่งก็ตรงอยู่นะมันก็ขึ้นอยู่กับลมยางแล้วด้วยนะครับว่า ลมยางฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวามัน จะ เยอะกว่ากัน สามารถติดเพิ่มได้นะครับตัววัดลมยางช่วยได้เยอะนะครับเวลาเดินทางไกลนะเราไม่ต้องไปเช็คบ่อยๆนะครับเรากดเช็คที่หน้าจอได้เลย แต่ที่จริงเขาน่าจะใส่มาให้เนาะ ระบบ ออปชันนี้นะ ไม่น่าจะให้ไปติดเพิ่มรวมถึง ตัวพับกระจกไฟฟ้าพับกระจกออโต้ด้วยเนาะ เขาน่าจะใส่มาให้นะครับ นี่ดูครับการขับขี่ ควบคุมง่ายมากครับแล้วก็ดู ทัศนวิสัยในการมองก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ฟังเสียงเครื่อง ไม่มีเสียงเคกนะ ก่อนจะออกตัวออกรถมาก็ วอร์มเครื่องไว้สักประมาณ4 นาที 5 นาทีครับให้เครื่องยนต์มัน อุ่นมันพร้อมที่จะทำงานก่อน นี่เห็นไหม ให้ความร้อนมันขึ้นนะ อันนี้เป็นเทคนิคของผมเองนะส่วนพี่ๆทำยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ นี่ไม่ได้ขับแบบนี้นะ นี่ครับกระจกตัดแสง เปิดตลอดนะครับ ครับเสียงยางก็จะดังประมาณนี้เสียงลม ก็ไม่ค่อยปะทะกับตัวรถเท่าไหร่นะ วิ่งประมาณ70นี่เสียงนี่ พื้นถนนนะ นี่ขึ้นลงแล้วนะ ก็โยกอยู่นะ อันนี้เป็นช่วงล่างเดิมๆนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองลงแล้วเมื่อกี้29นะครับนี่เหลือ28แล้ว ในส่วนของฟิล์มหน้านะของผม60นะครับรอบคันก็80นะอันนี้เริ่มจางๆออกแล้ว ผ่านไป1 ปีนะ น่าจะเหลือประมาณ40มั้งนี่ผมว่ามันเริ่มใสแล้วดูดิ ดูด้านข้างยังมืดยังนี่ ข้างน่าจะเหลือประมาณ60นะ ข้างหน้าน่าจะเหลือประมาณ40นะครับ เพราะว่ามันเริ่มใสเริ่ม อันนี้ มาแรกๆนี่มืดเดี๋ยวนะครับขับกลางคืนนี่ มองก็ ชัดไหมก็ อันนี้แล้วแต่คนเนาะแต่ผมก็ว่ามันพอได้อยู่นะ ก็ถือว่ามองเห็นชัดเจนอยู่นะครับ แต่ถ้าเราเอา40ตอนกลางวันมันจะร้อนหน่อยนะเพราะว่าแดดมันส่อง
นี่ขึ้นลูกระนาดสูงๆก็โยกอยู่นะครับ นี่ครับปล่อยพวงมาลัยครับ ลมยาง35กับ38นะตอนนี้น่าจะไม่ถึง35นะครับข้างหน้าข้างหลังก็ไม่น่าจะถึง38นะ เติมประมาณได้ 2-3 เดือนละยังไม่ได้ไปเติมอีกเลยลมยาง นี่ครับก็รีวิวการใช้งานทั่วไปนะครับสำหรับ เจ้า MU-X นะ ใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะเครื่อง 1.9 นะครับ Isuzu นี่ครับในตัวใหม่ก็จะออกมาเป็นไม่ใช่ตัวใหม่นะเป็นเพิ่มรุ่นนะครับเป็นตัว Elegant ตัว M Smart นะครับก็จะตัดออปชันบางออปชันออกไปนะ น่าจะมีการปล่อยรถออกมาแล้วนะ ภายในก็ไม่ต่างจากตัวเดิมนะครับก็จะเหมือนเดิมก็จะตัดเฉพาะออปชัน บางอย่างออกไปนะครับ ก็ลดลงประมาณหมื่นหน่อยๆเนาะ นี่ดูเสียงเครื่อง ขับสนุกดีนะผมว่าเราลองทำความคุ้นเคยชินกับรถหน่อยแต่ถ้าใครยังไม่อันนี้ก็ ใส่คันเร่งไฟฟ้าครับ หรือจะไป remap ถ้ายังไม่อยากรีก็ใส่กล่องก่อนนะครับ นี่ดูขึ้นลงอะไร นี่ ก็โอเคนะนี่มีรถมาด้านข้างเห็นไหมเตือนอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่มันสะท้อนกับ ไฟสปอร์ต นี่เห็นไหมปล่อยได้อยู่นะ80 70 80เนี่ยจะหน่วงๆหน่อยนะแต่ถ้าเลยนั้นไปก็รถมันเริ่มไหลแล้วครับ การขับขี่ก็ถือว่าโอเคนะประหยัดน้ำมัน ขับทางไกลๆนี่ไปเที่ยวเป็นครอบครัวนะ 1.9 เอาอยู่นะครับขึ้นเขา สบายครับขึ้นได้อยู่แล้ว ต้องอาศัยความชำนาญหน่อยนะครับ เสียงลมไม่ค่อยแรงนะแต่เสียงยางมันค่อนข้างที่จะเข้ามาในตัวรถเยอะอยู่ แล้วก็คอนโซลตรงนี้นะครับ ดังเป็นบางวันนะบางวันก็ดังครับบางวันก็ไม่ดัง แล้วแต่นะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆครับด้านนอก ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็มาพูดถึงเรื่องการขับขี่อีกครั้งหนึ่ง นะครับสำหรับพี่ๆ ที่เพิ่งรับรถมาแล้วก็ หรือว่าที่ใช้งานไปแล้วนะครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะอัตราการสิ้นเปลืองดีไหม นะในรุ่นปี 2022 นี้ เพราะว่าเจ้า Ford Everest ก็เปิดตัวมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปทดลองขับอยู่ มันจะเป็นยังไง
ดู ให้ดูภายในแอร์ เย็นเร็วนะผมว่านี่เหลืออยู่พัดลมเบอร์2แล้วข้างนอกก็32องศา ก็ถือว่าไม่ร้อนเท่าไหร่นะข้างนอก แอร์เหลืออยู่พัดลมเบอร์2 25องศานะครับ ถือว่าแอร์ก็เย็นเร็วอยู่นะ รุ่นใหม่ๆนี่แอร์เขาแก้ไขให้แล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรแล้ว นี่ครับสำหรับการจอดของเบรกออโต้โฮมนะนี่ สัญลักษณ์ตัว P ขึ้นนะเราก็ไม่ต้องเอาเท้าไปเหยียบที่เบรกนะ นี่ครับ เท้าไม่ได้เหยียบที่เบรกนะครับแต่รถก็หยุดนิ่งนะอยู่ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ การเลี้ยวก็ถือว่าโอเคนะเลี้ยวง่ายมากนะครับ